ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ AFC ยกหนึ่งแข้งไทยใน สี่ นักเตะที่น่าจับตามองชุดอายุสามปีชิงแชมป์เอเชียนัดแรก โดยทางนี้นะผมทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เลือกเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกหมายเลข ยี่สิบสอง ของทีมชาติไทย เป็นหนึ่งใน สี่ ผู้เล่นที่น่าจับตามองในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายนัดแรกที่อุซเบกิสถาน โดยเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกลีกวันของอังกฤษออกสตาร์ทในม้านั่งสำรองก่อนจะถูกส่งลงสนามอย่างรวดเร็วเพื่อแก้สถานการณ์ในครั้งนี้และเขาก็ไม่ทำให้เราต้องผิดหวังใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีใช้ทักษะการยิงระยะไกลช่วยทัพช้างศึกได้ประตูแรกของเกมในครั้งนี้ สำหรับนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติ Malaysia ในวันนี้ณสนามปุญญากอสเตเดียมเพราะฉะนั้นแล้วไปให้กำลังใจพวกเขาและก็ติดแฮชแท็กเชียร์ทีมชาติไทยชุดอายุสามปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอล Malaysia ก่อนแมตช์ชี้ชะตาดวลทีมชาติไทยโดยกันนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลของ Malaysia กันก่อนดีกว่าก่อนที่นัดชี้ชะตานั้นจะมาถึงในชั่วโมงนี้ เริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนครับกันขอให้โชคดีอย่าหลงไหลในการโจมตีจนเกินไปต้องระวังแนวรับให้ดีและเล่นเกมโต้กลับกับคู่ต่อสู้ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของนัดที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา คุณสามารถชนะไทยได้ในเย็นนี้ถ้าคุณชนะในเย็นนี้ได้ Malaysia คือที่สองในกลุ่มเกมสุดท้ายกับเวียดนามคุณต้องชนะหากเสมอต้องไปลุ้นอีกคู่นะ คอมเมนต์ต่อมาจริงหรือไม่ที่ Malaysia ไม่เคยเอาชนะไทยของวรวุฒิได้เลย คอมเมนต์ต่อมา Malaysia นั้นยังคงมีโอกาสเข้ารอบรองหากไทยและเวียดนามแพ้มากกว่าสี่ประตูให้กับทางเกาหลีใต้ Malaysia ต้องเสมอกับไทยและก็เวียดนามสถานการณ์ปัจจุบันของ Malaysia เหมือนกับรุ่น สองพันสิบแปด โดยแพ้นัดแรกกับทางอิรัก หนึ่งต่อสี่ จากนั้นก็เสมอกับจอร์แดนก่อนจะชนะซาอุดิอาระเบียในนัดสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาวันนี้เราจะเอาชนะไทยไป สามต่อศูนย์ เพื่อจะเข้าสู่รอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมาผมว่าคืนนี้สามแต้มจะเป็นของชุดอายุสามปี Malaysia นะ คอมเมนต์ต่อมาที่สำคัญก็คือชุดอายุสามปีเล่นกับทางเอเชียทีมชุดใหญ่ยังไม่แน่ชัดว่าคืนทีมดีสุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันมั่นใจมาว่านักเตะหน้าใหม่ทั้งเก้าคนจะเอาชนะแท็กติกของแบรดมาโรนี่ได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์ต่อมาไทยเองก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันซึ่งหาผู้เล่นที่มีคุณภาพได้ยากนักวิจัยฟุตบอลยุโรปชี้ชัดคุณภาพของเกมระหว่างสี่เกมทุกทีมอยู่ระดับต่ำเกินไป คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าผู้เล่นทีมชาติ Malaysia จะสามารถคว้าชัยชนะเหนือประเทศไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไป Malaysia หวังว่าชัยชนะจะเป็นของ Malaysia นะ คอมเมนต์ต่อมาฉันมองว่า Malaysia จะเสมอกับไทยแลนด์สองต่อสอง คอมเมนต์ต่อมา Malaysia จำเป็นจะต้องชนะไทยเท่านั้นนัดต่อไปค่อยวางแผนในการเจอกับทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาขอโชคดีเหมือนไม่เคยชนะไทย คอมเมนต์ต่อมาขอชุด U สาม ปีได้รับประสบการณ์อันมีค่าในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา Malaysia จะเอาชนะไทยแลนด์สี่ต่อหนึ่งได้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าขอให้โชคดีนะ ไปในว่างานนี้คอมเมนต์แฟนบอล Malaysia นะฮะก็หวังอย่างยิ่งว่าทีมรักของตนนั้นจะสามารถเอาชนะในครั้งนี้ไปได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนเอเชียเอกนิษฐ์ปัญญาแข้งไทยหนึ่งเดียวติด top three เดี๋ยว ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียเลยนะ โดยถึงแม้ว่าเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกบนแกนหลักทีมชาติไทยชุด U สาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นจากแฟนบอลอย่างมากในเวลานี้แต่สำหรับทางสถิติที่เกิดขึ้นจากเกมแรกนั้นสวนทางกับคำวิจารณ์ของแฟนบอลเมื่อล่าสุดทางเอเชียได้มีการเปิดสถิติอันยอดเยี่ยมของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางทีมชาติไทยชุด U สาม ปีติด top three ของเอเชียเลยนะ เป็นนักเตะเพียงหนึ่งเดียวที่สร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้มากถึงสี่ครั้งมากที่สุดอันดับสามร่วมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหลังผ่านเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มทางนี้ทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีเตรียมจะลงนัดที่สองพบกับทางทีมชาติ Malaysia ในวันที่ ห้า มิถุนายนที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับละเอียดยิบเลยนะ กุนซือ Malaysia เห็นอะไรกับทัพช้างศึกยุคโค้ชโย่งในครั้งนี้ โดยศึกฟุตบอล U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ทีมชาติไทยที่นำทัพมาโดยยอดกุนซือวรวุฒิศรีมะฆะประเดิมเกมแรกไล่เจ้าเวียดนามไป สองต่อสอง ยิงเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาที ส่วน Malaysia ภายใต้การนำทัพของแบทมารินีกุนซือชาวออสเตรเลีย ส่วนสถานการณ์ของทั้งสองทีมหลังจากนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเก็บชัยชนะเพื่อจะเข้าสู่รอบต่อไป โดยแบทมารินีกุนซือทีมชาติ Malaysia วัย ห้าสิบ ปีที่ผ่านการติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้วยอมรับก่อนเกมจะเจอกับทางทีมชาติไทย สิ่งที่เจ้าตัวนั้นมองเห็นในทัพช้างศึกชุดนี้โดยโค้ชโย่งมีขุมกำลังผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่าแตกต่างไปจากเดิมที่เคยเห็นในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะนักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดนถึง เก้า คน โดยไทยคือทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมครั้งนี้ไทยแตกต่างไปจากเดิมที่เคยเจอในช่วงสองเกมที่ผ่านมาโดยเฉพาะนักเตะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เก้า คน แต่ลูกทีมของเขาจะต้องพยายามผ่านงานที่ยากลำบากนี้เพื่อจะเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบต่อไปจึงเตรียมการอย่างละเอียดถี่ยิบ เรานั้นผ่านการแข่งขันที่ท้าทายมามากมายกับแชมป์เก่าอย่างทางเกาหลีใต้และตอนนี้ก็มีอีกเกมที่ยากจะรออยู่เรานั้นประเมินสถานการณ์ได้ว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายนะเราเคยเจอกันหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพวกเขาเป็นทีมที่ดีอีกทั้งยังเห็นพวกเขานำผู้เล่นบางคนจากต่างประเทศเข้ามาด้วยดังนั้นคาดกันว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ยากอีกหนึ่งเกม ทางนี้ผู้เล่นจากลีกต่างแดนของไทยชุดนี้ที่ทางแบทมารินีกุนซือทีมชาติ Malaysia ยกว่าทำให้ไทยมีความแข็งแกร่งประกอบไปด้วยธนวัฒน์ สุจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้เบนจามินเจมส์เดวิชจากทางออกฟอร์ดโจทานเข็มดีจากทางโอเดนเซ่บีเค ยานิกนัสบอมจากทาง บี เอส ซี ยังสบอยนิโคลัสมิเกลสันจากทาง โอ บี โอเดนเซ่บีเค ชัยวิพัฒน์สุวรรณเภสัชจากทางเอสโตเรลเปรยาชนรงค์พรหมศรีแก้วจากทาง เอ ดี จูเนียนอาดาเวอาทิตพลคีรีลมจากทางอัลส์บวกและก็สิทธิโชคพาโสจากทาง เอฟ ซี บริกิลจากประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นในวันงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ไม่ได้มาเพื่อแพ้มันดีฟประกาศก้องหวังจะล้มช้างศึกให้จงได้ โดยมันดีฟซ้อมเข้มหวังจะล้มช้างศึกเปิดหัวคัดเอเชียนคัพ แปด มิถุนายนนี้ด้านฟราเชสโกโมเดโลโค้ชใหญ่ยอมรับนักเตะไทยมีคุณภาพและแข็งแกร่งแถมเพิ่งได้โทรฟี่ประการใหญ่ที่สุดของลูกหนังอาเซียนมาหมาดๆแต่เผยมันดิฟไม่ได้มาเพื่อจะปราชัยขอเต็มที่ทุกเกมที่ลงสนามหวังมีทีเด็ดน็อกช้างศึกเช่นกันความเคลื่อนไหวของทีมชาติมันดิฟคู่แข่งเกมนัดเปิดสนามกลุ่ม ซี ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่เมืองนามันกันประเทศอุซเบกิสถานหลังจากที่ได้มามีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะโดยผู้เล่นทั้งหมดค้าแข้งในลีกต่างประเทศ ล่าสุดทางฟราเชสโก โมเดโลเฮดโค้ชใหญ่ของทีมชาวอิตาลีนำลูกทีมลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่เมืองนามันกัมโดยขุมกำลังถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดการฝึกซ้อมเน้นไปที่เรื่องของรูปแบบเกมรวมถึงแท็กติกต่างๆที่จะใช้ในการลงสนามดวลกับทางทีมชาติไทยซึ่งกุนซือชาวอิตาลีวัย ห้าสิบสาม ปีเผยได้ว่าเรารู้ดีว่าไทยเป็นทีมที่มีคุณภาพและเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขานั้นเพิ่งได้แชมป์รายการใหญ่ที่สุดของภูมิภาคอาเซียนมารวมถึงนักเตะของพวกเขาก็เป็นระดับท็อปของเมืองไทยแถมบางคนก็ไปเล่นในต่างประเทศกันอีกด้วย แม้บันดิฟของเราจะดูเป็นรองแต่นักเตะของเรานั้นมีความคาดหวังกับการแข่งขันในครั้งนี้พอสมควรและเชื่อว่าตลอดการฝึกซ้อมที่ผ่านมาก่อนจะเดินทางมาถึงอุซเบกิสถานเราจะสามารถทำผลงานได้ดีเหนือสิ่งอื่นใดเราไม่ได้มาเล่นเพื่อจะแพ้แต่เรามาเพื่อโฟกัสทุกเกมให้ผลงานออกมาดีที่สุดในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติมันดีฟศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นัดแรกในวันพุธที่ แปด มิถุนายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยที่สนามมากาซีสเตเดียมประเทศอุซเบกิสถานถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และก็ เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้บครั่งฟุตบอลไทยครับ